รดน้ำต้นไม้ อันนี้ต้นหูกระจง ปลูกตั้งนานแล้วนะ หลายเดือนแล้ว มันไม่โตขึ้นสักที เพื่อนๆแนะนำหน่อย ควรจะใส่ปุ๋ยใส่อะไรไหม ใส่ยังไง ทำยังไงให้มันโต มันชอบน้ำไหม หรือว่ามันไม่ชอบน้ำน่ะ อันเนี้ยไม่รู้เรื่องจริงๆเลยอะ ตอนนี้เราก็มารดต้นไม้นะคะ ให้ต้นมันโต แต่มันก็ไม่โตสักทีนะคะ อันนี้มันก็เป็นฤดูหนาว ฤดูที่แห้งแล้งเนาะ ก็รดให้มันชุ่มชื้น อันนี้คือต้นมะขามดู ใบเหลืองแล้ว อันนี้ต้นมะละกอ ต้นพวกนี้มันขาดน้ำน่ะ ดูสิ จะตายไหมเนี่ย นี่ก็ต้นมะละกอ ไอ้ที่รดๆนี่มันคือหญ้าหรืออะไรเนี่ย ช่วงนี้ฝนไม่ตกนะ ดูแห้งแล้งมาก แห้งแล้งจริงๆนะคะ ฝั่งทางนี้จะปลูกพวกดาวเรือง ดูสิ มันขาดน้ำหรือเปล่าเนี่ย ใบมันเหลือง ขาดน้ำขาดปุ๋ย เราต้องไปหาปุ๋ยมาใส่ อันนี้ต้นพริกใบเหลืองมากเลยนะคะ ต้นพริกใบเหลืองมาก ต้นมะเขือ อันนี้น่าจะเป็นต้นมะพร้าว ใบเหลืองมากเลยนะคะ เราต้องรดมันก่อน เดี๋ยวมันจะก่อนที่มันจะตาย ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ใกล้สระแต่ว่า น้ำมันไม่ถึงนี่เนาะ หรือว่ามันได้น้ำเยอะเกิน ไม่นะ มันน่าจะขาดน้ำใช่ไหม ใบมันเหลือง ที่ใบเหลืองก็คือขาดน้ำขาดปุ๋ยใช่ปะ ใครรู้วิธีรักษาต้นไม้ให้มันเจริญสวยๆ โตสวยๆ ก็วิธีบำรุงอะไรอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์มา บอกเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ บ่ายสาม บ่ายสาม มันมีวัชพืชนะ ฉะนั้นอ่ะ ก็ต้องหาอะไรมาถางใช่ไหม เพราะว่าวัชพืชมันก็จะแย่งน้ำ อันเนี้ย ต้น กล้วยอ่ะ ใบเหลืองมากเลยอ่ะ ต้นกล้วยคือ มันต้องการน้ำมากใช่ไหม อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะ เรื่องของต้นไม้ น่าจะต้องการน้ำมากใช่ไหมต้นกล้วย เพราะว่าดูมันแห้งมันเหมือนจะเฉาตายอ่ะ ตอนนี้ก็มารดน้ำ บ่ายโมง มันใช้เวลารดน้ำไหมบ่ายโมง สงสัยต้องรดตอนเช้า 6 โมง 7 โมง แล้วก็ตอน 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นเนาะ อันนี้เรารดเร็วเกินไปหรือเปล่า มารดบ่ายโมง รดน้ำต้นนี้มันคงไม่ตายใช่ไหม เนี่ยต้นนี้เหมือนจะไม่รอดแล้วเนี่ย เขาเรียกต้นอะไร อันนี้เราไม่รู้ชื่อจริงๆนะ ดูน่าจะไม่รอดเนี่ย บ้านเราจะเปียกไหมนี่ ใส่แรงไม่ได้ อันนี้น่าจะทั้งขาดน้ำขาดปุ๋ยมากเลยนะเนี่ย ดูทรงแล้ว ฝั่งทางนี้ก็เหมือนกัน ใบเหลืองแล้วนะคะ เราต้องรดเยอะๆซะหน่อย มันดูดน้ำเร็วมากเลย อ่ะ ล้างหน้าบ้านไปในตัวด้วย รู้สึกหน้าบ้านสกปรกมาก ไม่เคยมาทำความสะอาด ต้นนี้ก่อน ต้นนี้ก็ใบเหลืองแล้วนะ ให้ดูต้น อันนี้ต้นอะไรอ่ะ น่าจะเป็นต้นผลไม้ไหม ดูแห้งผอมกระจิตนิดเดียว ไม่ใช่คนปลูกนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไร อันนี้พ่อเป็นคนปลูก ช่วงนี้ไม่มีใครรดน้ำมันเลย เพราะว่า เขาวุ่นวายอยู่กับช่วงงานเทศกาลเนาะ ไม่มีใครรดน้ำเลย แล้วฝนไม่ตกด้วย แห้งแล้งมาก ดูสิ ใบเหลืองเชียวเลยนะคะ ใบเหลืองมาก ต้นพวกนี้มันน่าจะต้องการน้ำเยอะๆไหม อันนี้ไม่รู้นะ มันต้องรดเช้ารดเย็นไหม เราก็ไม่มีเวลามารดมันเนาะ ต้องรดเยอะหน่อยเพราะว่ามีวัชพืชด้วย มันแย่งกันดูดน้ำ เวลาเป็นรดนะเราก็ชอบรดใบเนาะ ให้ใบมันเหมือนแบบ มีความชุ่มชื้น เพราะว่าใบมันโดนฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย ก็รดใบไปด้วยให้มันรู้สึกว่า รดน้ำชุ่มชื้น ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ ก็วนกลับมารดต้นเดิมก่อน ต้นกล้วยน่าจะต้องการเยอะทีเดียว ตรงนี้ปลูกต้นอะไร อันนี้ไม่แน่ใจว่าต้นอะไร มะม่วงไหม มะม่วงหรือลำไย หรือทุเรียน มองไม่ออกจริงๆ ต้นนี้ รดน้ำมันหน่อยละกัน เราก็ดึงสายยางมาเนาะ อันนี้เขตอะไร เอาต้นมะละกอหน่อย เดี๋ยวตายก่อนมะละกอ ใบก็เหลืองแล้วเนี่ย ต้นนั้นอีกต้นหนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจอะว่าเป็นมะม่วง ไม่มะม่วงก็ลำไย ไม่ลำไยก็ทุเรียน ดูใบไม่ออก แต่มันน่าไม่ใช่ใบมะม่วง ไม่ลำไยก็ทุเรียน แล้วทุเรียนเป็นพืชที่ต้องการน้ำตลอดเวลาด้วยนะ แต่ไม่ใช่มากครั้งเดียว แบบเช้าเย็นเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่มีเวลามาลดขนาดนั้นหรอกเนาะ ก็ลดรอบๆมันบ้าง พอให้มันชุ่มฉ่ำ ไม่ใช่มารดวันเดียวแล้วต้นไม้ตายหมดนะ <laughs> ถ้ามารดวันเดียวแล้วต้นไม้ตายหมดคือ อาถรรพ์แล้วแหละ <laughs> สงสัยต่อไปคงไม่ได้จับสายยางแล้ว อ่ะ ก็เป็นอันว่ารดประมาณนี้แหละ เพราะว่าเพิ่งมารด ถ้ารดกระหน่ำเยอะกว่านี้กว่ามันจะตายน้ำ อ่ะค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ